เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ ไอ ที่เราเห็นว่ามันเก่งๆ ฉลาดฉลาดทุกวันนี้เนี่ย เขาไม่ได้สร้างมันขึ้นมาจากศูนย์ทุกครั้งไปนะครับ มันมีสิ่งที่เรียกว่า ทางลัดอัจฉริยะอยู่ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้แหละที่ปฏิวัติวงการ เอ ไอ สมัยใหม่เลยทำให้มันเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดด วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ เรื่องที่เรียกว่า transfer learning คือต้องบอกเลยว่าภายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้ transfer learning มันจะไม่ใช่แค่ทางเลือกเสริมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันจะกลายเป็นเอ่อเหมือนเป็นกระดูกสันหลังเลย เป็นแกนหลักที่ เอ ไอ ยุคใหม่จะขาดไปไม่ได้เลยล่ะครับ คือหลักการของมันเนี่ยง่ายมากเลยครับ แทนที่เราจะมานั่งสอน เอ ไอ ทุกอย่างใหม่หมดตั้งแต่ศูนย์ ไม่ทำแบบนั้นครับ เราใช้วิธีที่ฉลาดกว่าเยอะ คือเราไปเอาโมเดล เอ ไอ ที่มันมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย มาต่อยอดให้มันเก่งเรื่องใหม่ๆ ที่เฉพาะทางมากขึ้น ก็เหมือนกับให้มันมีแต้มต่อ หรือที่เขาเรียกกันว่า head start ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนั่นแหละค่ะ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะ ลองนึกถึงเรื่องง่าย ๆ อย่างการขับรถกันดู ลองนึกภาพตามกันดูนะ สมมุติว่าเราขับรถเก๋งเป็นอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้ววันหนึ่งต้องไปเรียนขับรถบรรทุก คิดว่ามันจะง่ายกว่าคนที่ขับรถไม่เป็นเลยไหม แน่นอนว่ามันต้องง่ายกว่าอยู่แล้ว ถูกไหมครับ ก็เพราะว่าเรามีรู้พื้นฐานอยู่แล้วไง ทั้งเรื่องการบังคับพวงมาลัย การเบรก กฎจราจรต่างๆ เราแค่ transfer หรือ transfer ความรู้เดิมเนี่ย มาปรับใช้กับของใหม่ นี่แหละครับ หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลยกับ transfer learning ของ เอ ไอ โอเค พอจะเห็นภาพรวมกันแล้วเนอะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าครับ มาเปิดฝากระโปรงดูเลยว่าเบื้องหลังทางเทคนิคเนี่ย กระบวนการนี้มันทำงานกันยังไง หลักๆ เลยนะครับ กระบวนการของมันเนี่ยมีอยู่ สอง สเต็ป สเต็ปแรกเรียกว่า pre-training ครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเราจะฝึกโมเดลตัวใหญ่ ๆ เลยนะ อย่างพวก จี พี ที โฟร์ เนี่ย ด้วยข้อมูลที่แบบมหาศาลจากทั่วทางอินเทอร์เน็ต เพื่อให้มันมีความรู้กว้างๆ เข้าใจโลกในภาพรวมก่อน พอได้โมเดลที่ฉลาดแล้วใช่ไหมครับ ก็มาถึงสเต็ปที่ สอง คือ fine tuning เราก็จะเอาโมเดลตัวเก่งของเราเนี่ยมาฝึกเพิ่มเติมด้วยข้อมูลที่มันเฉพาะทางมากๆ แต่มีขนาดเล็กกว่าเยอะเลย เช่น ภาพเอ็กซเรย์ทางการแพทย์ หรือพวกสัญญาทางกฎหมายก็ได้ เพื่อจูนให้มันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ไปเลยครับ แล้วรู้ไหมคะว่าผลลัพธ์ที่ได้มันสุดยอดขนาดไหน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ได้พูดเล่นนะ Transfer Learning เนี่ยสามารถลดทั้งเวลาและข้อมูลที่ต้องใช้ในการเทรน เอ ไอ ลงไปได้มากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของจริง แล้วไอ้ความสามารถในการลดต้นทุนได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ในโลกความจริงมันส่งผลกระทบ หรือมันไปเปลี่ยนเกมในด้านไหนบ้าง เรามาดูกันครับ ข้อดีหลักๆ เลยนะ มีอยู่ สาม เรื่องใหญ่ ๆ ครับ เรื่องแรกเลยชัดเจนมาก คือความประหยัดครับ ปกติการเทรนโมเดลใหญ่ ๆ ทีเนี่ยใช้เงินมหาศาลเลยนะ แต่วิธีนี้ช่วยเซฟไปได้เยอะมาก สอง คือมันมาช่วยแก้ปัญหาข้อมูลน้อยครับ ลองนึกถึงวงการแพทย์ที่วิจัยโรคหายากๆสิครับ ข้อมูลมันมีจำกัดใช่ไหม แต่ Transfer Learning ก็ทำให้เราใช้ เอ ไอ กับงานแบบนี้ได้ และสุดท้ายข้อ สาม คือ การปรับตัวเข้ากับความรู้ใหม่ครับ อย่างเรามีโมเดลที่เก่งภาษาอังกฤษมากๆอยู่แล้ว เราก็เอามาสอนศัพท์เทคนิคเฉพาะทางเพิ่มได้แบบรวดเร็วมากๆเลย มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยนะ เขาบอกว่า Transfer Learning ทำให้สตาร์ทอัพสามารถสร้างแอปที่ทรงพลังได้ ด้วยต้นทุนเพียงเศษเสี้ยว ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันเหมือนกับการเปิดประตูให้บริษัทเล็กๆ หรือสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถกระโดดเข้ามาในสนามแข่ง เอ ไอ ได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีเงินทุนหนาเตอะเหมือนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ต่อไปแล้ว แล้วที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่คอนเซปต์ลอยๆ นะครับ ปัจจุบันมันมีเครื่องมือให้นักพัฒนาเอาไปใช้งานได้จริง ๆ แล้ว แล้วก็ใช้กันแพร่หลายมากๆด้วย ใครที่อยู่ในวงการก็จะรู้จักกันดีครับ อย่างพวก library ดัง ๆ ที่ชื่อว่า Hugging Face Transformers หรือว่า PyTorch นี่แหละครับ แต่เหรียญมันก็มีสองด้านเสมอใช่ไหมครับ เทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันก็ต้องมีอีกด้านหนึ่งที่เราต้องระวัง มันมีความเสี่ยงบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันครับ คำถามก็คือ แล้วมันมีข้อเสีย หรือว่าจุดอ่อนอะไรซ่อนอยู่บ้างล่ะ คำตอบก็คือ มีครับ มันมีความเสี่ยงที่นักวิจัยเขาเรียกกันว่า catastrophic forgetting หรือถ้าจะแปลตรงๆก็คือ การลืมแบบฉับพลัน มันคือปรากฏการณ์ที่พอเราพยายามจะสอน เอ ไอ ให้มันเก่งเรื่องใหม่ๆ ที่เฉพาะทางมากๆเข้าไปอีกเนี่ย อยู่ๆ มันก็อาจจะลืมความรู้พื้นฐานกว้างๆ ที่มันเคยเรียนรู้มาในช่วงแรก หายไปเลย ซึ่งมันก็เลยเป็นคำถามที่น่าคิดมากๆ เลยนะครับว่า ในขณะที่เราพยายามสร้าง เอ ไอ ให้มันกลายเป็นสุดยอดผู้เชี่ยวชาญที่เก่งขึ้น เก่งขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย เรากำลังต้องแลกมันมาด้วยการที่ เอ ไอ ต้องลืมความเข้าใจพื้นฐานบางอย่างไปหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ ผลที่ตามมามันจะเป็นยังไงกันแน่